กินเหล้าแจมอันนี้เนาะเพื่อน
ตำดองแดงนี่บอก
ทำลงเนี่ย
อืมที่ใส่กันกินเนาะ
โอ้ยกินก้อนก้อนหมูก่อนเออ
อืมโอ้ย โอ้โอ้ปอปอปอมึงยังยินหลาย
สดชื่นอืม เอาโอ้ยเนาะเอาเอาเอา
อ๋อเธอกินแล้วเรากินใส่กับตำซั่วเดี๋ยวแซ่บแซ่บผู้ใดบ่เคยกินอ่ะ
อืม
ฉันกินมาแล้วเธอ
อืมอืม
กินเลย
กึบเพื่อนกึบเอออุ้ย
เฮียสัตว์เลยว่ากู
เออ
ไฟไหมท้อง
อืมอืมเอาสิตามมาคงอืม
สดใจสดใจ กับแกม
อืม
ตำตัว
กูเดี๋ยวไฟใส่ท้องกูปะ
อืม เออแซ่บ
ปาดคุณนายมาแต่ใดเนาะ
เชิญเชิญนั่งเชิญนั่งคุณนาย
มามา
มาไหนมาแต่กรุงเทพ
โอ
มาแต่มา
้ เออฮักมาโอ้เชิญเชิญเชิญนั่งเชิญนั่ง
อืม กินน้ำแดง
คุณนายคุณเชิญนั่ง
อือหือมามา
เออเชิญนั่งจ้า
เป็นจะแซ่บแท้
อืม
ตำ
เออ เอาเพื่อน
กินไม่ได้กินไม่เป็นเราขาวกินไม่เป็นไม่ได้มีรสสีไหม
อืม
ดีก็ได้
อืมไม่มีหรอกกินอันนี้ละ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเอาเอาสักบกนะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้กินไม่ได้ขอหลายๆขอหลายๆไม่ได
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้อเออโอ้ยกินสักบกสิอืม
กินไม่ได้
อ่ากินบ่ได้คายคำหมาก
อ่ากูละเงิดอีหึงเนาะไอ้กูละเงิดอีคุณนาย
เอากันนะมานะ
ไอ้คุณนายกินบ่ได้
เฮ้ยอย่าแย้ง
อืม
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
อืม
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่
อืมเอาเอาเอาอีกดูเพื่อนอีกดูโอ้ยบกบกน้อยๆดอกบกน้อยๆอ่ะเออเป๊กเป๊กนิดเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เออ มัน มันมันจะคือเหรอ
อืม เออไม่เป็นไรหรอก เก่งเดี๋ยวมาเพื่อนกูดูบุ้ย เอานะเพื่อน
อืม
ทำไมไม่มีสีแดงๆเนี่ยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอามาให้เออกินอันนี้ไปก่อน โอ้เก่งแท้ป่ะเพื่อนนะเฮ้ยบัก เออเจ้าค่อยกินแล้วสิเด้อ
แว่นตาลง
งานได้ถูกบอก
กินกินกับแก้มนะไป
เฮ้ยมึงคือว่าวงเอาเหล้าขาวมึงคือกินเอากินเอาได้
ตอนแรกก็บ่มากดอก
อ่ะ
บัดนี้มันมันมันรู้สึกว่าเป็นหวานๆอยู่เลยเฮ้ย
โอ้ ย
หวานไหมเฮ้ย
เออ
เอ้ยหวาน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 
เออ
หวานอยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง
เออ
โอ
ขนาด้มันบ่มักดินะ
อืม
โอ้เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้มันเบิด
เบิดแล้วตัวนี้เบิดแล้ว
ว่าแต่ไป
ไปเอาซื้อมาสองขวดเด้อสองขวดโอ้ยเอาไป
อ่ะ
ถ้าไปเอาใส่ไปซื้อบอก
เมาเด้เนาะโถ
อืม
อืมมื้อนี้โอ้
จัง อ่า
ย
โอ้ยคักขนาด
ผัวบ่ว่าบ่เพื่อน
โอ้ยผัวอยู่บ้านกินขี้ก็สร้างมัน
โอ้ยเออ
โอ้ยมึงอยังเงินไรไรมึงอยังเงินไรไร
เออ เออเออโอ
เออก้อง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 เอ้
ยพูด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 แซ่บบ่เพื่อนโบ้ยเก่งจังว่ะโอ้โถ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 
ยหอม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 อืม
กินรถเพื่อน
อืม
เงินกูบืดไปอย่าง
เออ
จะเป็นหลายเงินกู
เออ อืม
เฮ
กินเข้าไปกิน
้ย
เออ
เข้าไปโอ้จะมันหลายกูโอ้ย
เออ เออ
มันมาตั้งกรุงเทพไหม
เออเออเออ
อืมมันเลยเงินบ่เอิด
บาทนี่อ้าวซื้อมาอีกเพื่อนซื้อมาอีกเพื่อน
อืม
บ่บ่พอเทียบ่เพื่อน
เออ บอ อีกสองขวด
อืมโอ้ย
นี่เพื่อน
กินนี่เพื่อนเงินเราเงินเราเงินเรา
กินแถวบ้านได้บ่ล่ะ
มาจากกรุงเทพใหม่ๆเงินเราเงินเราเงินเรา
อืม เออ เออเออ
สองขวดเพื่อนสองขวดเพื่อนด้วย
สปอร์ตใช่ปะ
อืม
ปอดด้วยแล้วเขาปอด
อ่า
เฮาเมาแล้ว
อืม
มาตั้ง
เด้อเฮาเมาแล้วเด้อ
มาตั้งกรุงเทพเมา
อืม
โตที่ไปบ้านโตก็ไปเด้อ
ก็ว่าดีเนาะ
เออ
เออไปเองได้บ่เพื่อน
ได้
เออไปสันเออไปไป
สับนี้กระจุ ก
เออมาเพื่อนกดเราเธอไปนำอยู่ตี
เจ็ด
เออเอาเอาไปนำ
เออ เออเอาไปก็เอาไปซะเพื่อนไปให้มันฮอดบ้านฮอดเฮือนเด้อเพื่อนเอ้ยไป
เออเออเออ เออ เออเออ
อืม
เมาแล้วกูต่อมาได้เด้อชัว
ปล่อยลงเด้อ
เออ
โอ้ยอีคุณนาย
โอ้ย
คุณนายไปบ้านแล้ว
เออ เออเว้ยลงดีๆเออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ เสี่ยววางใดหมอ หมอวางใดหมอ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 กินนะคะบ่เสี่ยว หมอเสี่ยวกินนะคะโอ้ยเป็นจังไดสูเป็นจังได โอ้ยเอาหมอกินเธอเป็นหมูเฮาแหน่ซอยนี่ไผสูตรกูได้ผู้ใหญ่ผู้เดียวเด้อใหญ่มาเลยซอยนี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่